สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คอร์สเรียน All in One ตัดเย็บเสื้อผ้าเด็กค่ะ วันนี้อุ่นจะสอนตัวนี้เลย KB003 แพทเทิร์นนี้นะคะ ราคา 150 บาท เพื่อนๆก็จะได้รับหน้าปกแล้วก็ตัวแพทเทิร์นขนาดเท่าจริงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าปกกันก่อน ตัวหน้าปกนะคะ ด้านหน้าเขาจะมีตารางให้เทียบไซส์ค่ะ ส่วนด้านในนะคะ ก็จะมีตารางที่เป็นขนาดชิ้นงานที่ทำเสร็จแล้วนะคะ วิธีวางผ้ารวมไปถึงขั้นตอนการทำตั้งแต่ต้นจนเสร็จเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแพทเทิร์นเต็มๆกันค่ะ แพทเทิร์นขนาดเท่าจริง 5 ไซส์นะคะ แผ่นแรกจะเป็นชิ้นหน้าส่วนบน ชิ้นหลังส่วนบน แล้วก็ชิ้นระบายค่ะ แผ่นที่ 2 จะเป็นตัวเสื้อส่วนล่าง เราจะต้องลอกลายเส้นแพทเทิร์นไซส์ที่เราจะตัดเนี่ยลงบนกระดาษลอกลายก่อน อย่าลืมลอกสัญลักษณ์แล้วก็เส้นเกรนผ้าด้วยค่ะ แพทเทิร์นนี้เผื่อตะเข็บมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลอกตามเส้นได้เลยใช้ผ้ายาว1 เมตร 10 เซนค่ะ พับครึ่งหน้าผ้าแล้วก็วางแพทเทิร์นตามภาพ แล้วก็ตัดออกมาได้เลยทำตามวิธีทำข้อ 1 เลยนะคะ รีดผ้ากาวตามแนวเส้นสาบหลังค่ะ ต่อมาข้อ 2 ค่ะ เราจะพับผ้าตามแนวขอบผ้ากาว 2 ครั้ง จากนั้นก็เย็บยึดไว้ให้เส้นเย็บห่างจากขอบผ้า 2 มิลลิเมตร ชิ้นหลังอีกชิ้นก็ทำวิธีการเดียวกันค่ะข้อ 3 เราจะเย็บตะเข็บไหล่ของชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังให้ติดกัน ตะเข็บ 1 เซนติเมตร แล้วก็โค้งขอบผ้า คว่ำชิ้นหลังลงบนชิ้นหน้าให้ขอบผ้าเสมอกัน กลัดเข็มหมุด แล้วก็เย็บให้ห่างจากขอบผ้าเข้ามา 1 เซนติเมตร จากนั้นก็โพงให้เรียบร้อย รีดให้ตะเข็บล้มไปทางชิ้นหลังนะคะ ข้อ 4 คว่ำผ้ากุนรอบๆคอเสื้อให้ปลายผ้ายาวเลยขอบชิ้นหลังออกมา 1 เซนค่ะ ผ้ากุ้นเป็นผ้าแนวเฉลียงนะคะ เราสามารถดัดให้โค้งไปตามรอบคอได้ค่ะ กลัดเข็มหมุดเอาไว้ก่อน อย่าลืมเผื่อปลายเลยออกไปนะคะ เย็บตะเข็บ 1 เส้น ระหว่างเย็บก็คอยเกลี่ยผ้าไม่ให้ย่นค่ะ ข้อ 5 เล็มตะเข็บออกเหลือ 0.5 เซนติเมตร แล้วก็คลิปตะเข็บนะคะ อย่าให้โดนเส้นเย็บค่ะ ต่อกันที่ข้อ 6 เลย รีดผ้ากุ้นขึ้นไปค่ะ แล้วก็เย็บผ้ากุ้นติดกับตะเข็บ จากนั้นก็พับเก็บปลายผ้ากุ้นเข้ามา พับผ้ากุ้นลงไปตามแนวเย็บค่ะ กลัดเข็มหมุดยึดไว้ โดยกลัดที่ขอบ ที่ตะเข็บ แล้วก็กึ่งกลางก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมากลัดที่ระหว่างเข็มหมุด แบบนี้เนี่ยผ้ากุ้นก็จะไม่เป็นริ้ว เย็บยึดไว้ได้เลยค่ะ ข้อ 8 เราจะมาทำรังดุมกันค่ะ วางให้สาบเสื้อเกยกัน2เส้น ในแพทเทิร์นเนี่ยมีตำแหน่งรังดุมให้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆอาจจะใช้ขนาดกระดุมที่ต่างกัน อุ่นก็เลยแนะนำให้ลองวางดูก่อนค่ะ โดยที่ขอบด้านล่างเนี่ย1เส้นจะเป็นตะเข็บนะคะ ขีดเส้นแนวกึ่งกลางรังดุม แล้วก็ลองวางกระดุมให้พอดี เปลี่ยนใส่ตีนผีทำรังดุมแล้วก็เย็บได้เลยค่ะ วิธีเจาะรังดุม คือกลัดเข็มหมุดที่ปลายด้านหนึ่งแล้วก็ใช้ที่เลาะด้ายเจาะรูค่ะ จับผ้าให้เกยกัน กลัดเข็มหมุดไว้ แล้วก็เนาค่ะ ข้อต่อไป เย็บระบายต่อกันให้เป็นวงกลม โดยประกบผ้าด้านถูกเข้าหากัน เย็บปลายต่อกันตะเข็บ1เซน รีดแบตะเข็บทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นข้อ 10 ค่ะ พับทบครึ่งผ้า ต่อมาเย็บเส้นสำหรับดึงรูด ใช้ฝีเข็มยาวสุด ให้เข็มเนี่ยห่างจากขอบตีนผี 5 มิล แล้วก็ลดความตึงด้ายลงค่ะ เหลือปลายด้ายไว้ยาวๆ วางผ้าให้ขอบเนี่ยเสมอกับขอบตีนผี เย็บโดยไม่ต้องย้ำตะเข็บ วนมาจนถึงจุดเริ่มต้น เหลือปลายด้ายไว้ยาวๆเหมือนกันค่ะ จากนั้นเย็บอีกเส้นนะคะ ให้ห่างจากเส้นแรก1เซน ทำเครื่องหมายแบ่งผ้าเป็น4ส่วนเท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็ค่อยๆดึงด้ายล่างให้ผ้าย่นเข้าไป เสร็จแล้วก็เนาชิ้นระบายติดกับตัวเสื้อส่วนบน ให้ขอบผ้าเสมอกัน ตำแหน่งที่แบ่งไว้4ส่วนเนี่ยก็จะตรงกับตะเข็บไหล่สองข้าง แล้วก็กึ่งกลางชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ กลัดเข็มหมุดทั่วแล้วก็เย็บยึดไว้ก่อนนะคะ ตะเข็บ 0.7 เซนติเมตร อย่าลืมปรับความตึงด้ายให้กลับมาปกติก่อนเย็บด้วยนะคะ ข้อ 12 เย็บรูดย่นที่ชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังด้วยวิธีเดียวกันเลยค่ะ รูดแล้ววัดให้ได้ความยาวตามไซส์ที่เลือกได้เลย ตอนวัดเนี่ยก็ให้วัดจากกึ่งกลางออกไปนะคะ แล้วก็มัดปมได้ล็อกไว้ แล้วก็เกลี่ยให้ย่นแบบสม่ำเสมอ ทำทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังค่ะ จากนั้นก็เย็บตะเข็บไหลให้ติดกัน แล้วก็โค้งขอบผ้า กุ้นเก็บวงแขนเสื้อทั้งสองข้างด้วยวิธีเดียวกัน ขอเสื้อค่ะ ข้อ 15 คว่ำตัวเสื้อส่วนล่างบนตัวเสื้อส่วนบน ให้ขอบผ้าเสมอกัน กลัดเข็มหมุด คลิปตรงมุมเข้าไปนิดนึงนะคะ ประมาณ 5 มิลลิเมตร เย็บติดกันแล้วก็โค้งขอบให้เรียบร้อยค่ะ ข้อ 16 กางเสื้อออก ล้มตะเข็บเข้ามาที่ตัวเสื้อส่วนบนนะคะ จากนั้นก็เย็บกดตะเข็บให้ห่างจากรอยต่อผ้า 2 มิลลิเมตรค่ะ ข้อ 17 คือเย็บตะเข็บด้านข้างให้ติดกัน แต่เราจะรีดพับชายเสื้อตามข้อ 18 ขึ้นมาก่อนนะคะ รีดเสร็จแล้วก็เย็บด้านข้างค่ะ ตะเข็บ1เซนติเมตร แล้วก็โพงขอบผ้า วิธีเก็บด้ายโพงที่วงแขนนะคะ อุ่นจะใช้เข็มโครเชต์สอดเข้าไปในตะเข็บ แล้วก็เกี่ยวปลายลงมาซ่อนไว้ค่ะ พับชายเสื้อตามแนวที่รีด แล้วก็กลัดเข็มหมุด โดยกลัดที่ตะเข็บ ที่กึ่งกลาง แล้วก็ค่อยมากลัดช่วงที่เหลือค่ะ เย็บยึดไว้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราสอยกระดุมติดค่ะ เลาะด้ายที่ดึงรูดออก ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ